รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกมาขยับร่างกาย ฝึกออกกำลังกายด้วยวิธีง่ายๆ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค การดูแลตัวเองหลังหายจากโควิด สิบเก้า ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ มาดูเคล็ดลับการทานอาหารและเทคนิคป้องกันอัลไซเมอร์วันนี้คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดเลยนะคะ ช่วงคุยกับหมอ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำคัญแค่ไหน มีวิธีการการตรวจคัดกรองต้องเริ่มจากอายุเท่าไหร่ แล้วถ้าปล่อยไว้จะมีผลอะไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม ดูแลด้วยใจ ห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า สี่สิบห้า ปี
รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาแนะนำวิธีดูแลตนเองเมื่อติดโควิดแล้ว การที่พวกเรา ไม่ว่าจะมี อาการไม่มีอาการ แล้วตรวจพบโควิด หลังจากเจ็ดวันไปแล้วจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องอาหารการกิน เราจะต้องทำให้ร่างกายเราได้อาหารครบห้าหมู่ ผักผลไม้เน้นที่มีรสเปรี้ยว ฝาดขมน้ำให้กินให้ครบวันละสองลิตร แปดถึงสิบ แก้ว ข้อที่สองไม่ออกกำลังกาย หนัก ค่อยๆทำ เช่นเดินสัก เริ่มต้นจาก ห้าถึงสิบ นาที แล้วค่อยๆเพิ่ม การออกกำลังกายหนักนี่จะทำให้หักโหมแล้วร่างกายเราปรับตัวไม่ไหว ข้อที่สามคือ ควรจะใส่หน้ากาก ตลอดเวลา เพราะว่าเราใส่หน้ากากหนึ่งป้องกันเขาสองป้องกันเราในขณะที่เราเพิ่งหายจากโควิดโอมิครอน เราก็ไม่ควรที่จะไปรับเชื้อไข้หวัดใหญ่หรือเชื้ออื่นๆเข้ามาทับถม มันจะต้านทานไม่ไหวใส่หน้ากากอยู่ห่างล้างมือข้อที่สามควรจะต้องสังเกตอาการตัวเอง วัดตัวเองวัดไข้ วัดไข้ตัวเองเสมอว่าเรายังมีไข้สูงหรือเปล่าเพราะบางทีมันรู้สึกว่ามีไข้ต่ำๆตลอดแต่จริงๆแล้ววัดออกมา สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดสอง นี่ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ต้องวัดออกซิเจน sat ถ้าเมื่อไหร่ออกซิเจน sat ต่ำกว่า เก้าสิบหก เป็นปัญหาแล้วต้องไป ปรึกษาแพทย์นะฮะ ถ้าเริ่มมีอาการ หายใจไม่ดี หายใจติดขัด รู้สึกไม่สบายตัวมากอย่าอยู่เฉยๆ ต้องรีบโทรไปปรึกษาแพทย์ที่เราลงทะเบียนไว้ว่าเราจะต้องมาหาหมอแล้วล่ะข้อต่อไปก็คือ ให้เฝ้าสังเกตอาการตัวเองเป็นข้อสุดท้ายนะ อาการลองโควิดที่จะมีได้เนี่ยเป็นคนที่ป่วยมากโดยเฉพาะคนที่เชื้อลงปอดที่ชาวบ้านพูดกันเนี่ยคือปอดบวมเนี่ยนะ หรือกลุ่มผู้สูงอายุหกศูนย์แปดแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะอาจจะมีอาการหลงเหลืออยู่ ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนอาการที่ว่าหลงเหลืออยู่สามเดือนเป็นอาการเรียกว่าลองโควิด เราจะต้องทำการประเมินโดยแบบประเมินของกรมการแพทย์ ท่านสามารถหาให้ลูกหลานหามาหรือหาเองในโซเชียลมีเดียพวก Google หรืออะไรต่างๆที่ Safari เนี่ยหาค้นหาว่าแบบประเมิน อาการหลังโควิดหรือลองโควิดแล้วมันจะออกมาเราต้องประเมินตัวเองว่า มีอาการต่อไปนี้หรือไม่ อาการเหล่านั้นก็มีตั้งแต่หัวจดเท้านะฮะถ้ามี เราต้องรีบปรึกษาแพทย์ว่าจะทำยังไงถ้าเลยไปหนึ่งเดือนแล้ว สองเดือนแล้วยิ่งสามเดือนแล้วก็ยังมีอยู่นะนี่ไม่ได้แล้วต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา ผมได้แนะนำพี่น้อง ที่เป็นโควิด ให้ ดูแลตัวเองดีๆเช่น น้ำมะนาวใส่น้ำผึ้ง หรือว่ามะขามป้อมอมไว้หรือดื่มน้ำเยอะๆกินพวกมะระต้มกินกะเพราโหระพาพวกนี้ขับเสมหะหมดเลย สร้างภูมิต้านทานในร่างกายหมด รวมถึงขิงข่าตะไคร้น้ำขิงดีทั้งนั้นฮะของร้อนๆนะฮะ ถ้าเป็นแล้วอย่าลืมนะอย่าไปกินของหวาน ออกกำลังกายพอสมควรฉีดวัคซีนให้ครบถ้าคนที่เป็นแล้วก็รีบดูแลตัวเองอย่าให้เป็นอาการลองโควิดนานเกินสองเดือนนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิด โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืม จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพน ครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะ เราจะมาคุยเรื่องของอัลไซเมอร์ค่ะ เขาบอกว่าอัลไซเมอร์นี่เป็นภัยเงียบที่ไม่ควรมองข้าม แต่จะมีเรื่องความรู้หรือว่าเคล็ดลับการดูแลตัวเองอย่างไร วันนี้เราจะคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
คุณหมอคะคำว่าอัลไซเมอร์บางคนบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนกันกับคำว่าหลงหลงลืมลืมอะไรอย่างนี้มันเหมือนกันไหมคะอาการหรือว่าสาเหตุ
ครับ อาการหลงหลงลืมลืมนี่มักจะเกิดขึ้นในคุณผู้หญิงอายุห้าสิบขึ้นไปคุณผู้ชายก็ประมาณห้าสิบห้าหกสิบ
ค่ะ อืม
คือมักจะลืมเรื่องที่เพิ่งผ่านไปแต่ในอดีตจะไม่ค่อยลืมอันนี้ไม่ไม่ใช่อัลไซเมอร์นะ
แตกต่างกันใช่ไหมคะ
เป็นเรื่อง ความเป็นปกติ
อืม
คนที่เป็นอัลไซเมอร์จะมีอาการนี้ครับสับสน
อืม
ไม่รู้วันเวลาเดือนจำคนไม่ได้จำสถานที่ไม่ได้เคยทำได้ทำไม่ได้เคยนับเลขได้นับไม่ได้ภาษาบางอย่างที่เป็นเรื่องเร็วๆที่เคยทำได้เนี่ยทำไม่ได้หมดเลยสับสน
อืมสับสนนะคะ
จิตเริ่มเปลี่ยนซึมเศร้าแยกตัวเองพูดจาซ้ำๆคำเก่าๆสมัยเด็กๆมันจะกลับเข้ามาใหม่เพราะว่าความจำมันจะเสียไปจากความจำระยะสั้นที่ผ่านมาใกล้ๆเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้สาเหตุเป็นอย่างนี้ฮะก็คือเกิดจากอาการที่เซลล์ในสมองมันมีการอักเสบ
อืม
ส่วนใหญ่จะเกิดจากการติดเชื้อนะแล้วเป็นเชื้อพวกไวรัสรวมทั้งโควิดด้วย
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่พอมีการอักเสบปุ๊บร่างกายมันจะส่งสารโปรตีนชนิดหนึ่งเขาเรียกอะมิลอยด์
ค่ะ
เข้าไปเพื่อลดการอักเสบเซลล์มันจะตายพอมันเป็นมากๆมากๆมากๆอะมิลอยด์เข้าไปเยอะๆเซลล์สมองตายก็ไม่มีการเชื่อมต่อกันความจำมันก็สับสนสั้นไปสั้นมาถ้าบังเอิญเซลล์นั้นไปอยู่ที่ควบคุมอารมณ์ก็จะอารมณ์ฉุนเฉียว
อืม อืม
ถ้าไปเสียตรงส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวมันก็จะทำอะไรก็ทำผิดผิดพลาดพลาดไปหมดเดี๋ยวก็ทำแก้วแตกทำนู่นแตกอันนี้ก็เป็นอาการที่
ค่ะ
เกิดขึ้น และเรียกนี้เรียกว่าอัลไซเมอร์
ค่ะ ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้อาการแบบนี้ก็สันนิษฐานเลยว่าเป็นอัลไซเมอร์
ทีนี้อัลไซเมอร์ไม่ใช่เรื่อง สมองฝ่อ มันอาจจะเกิดขึ้นในคนอายุ สี่สิบ สามสิบ ก็ได้
สามารถเป็นได้เหมือนกัน
ได้เหมือนถ้าเซลล์สมองมันตายไป
ค่ะ
แต่ว่ามันมักจะเกิดกับคนที่อายุเกิน หกสิบห้าปีขึ้นไป
อื มค่ะ
จะมีความเสี่ยงสูง
อืม
แล้วก็ถ้าทุกๆห้าปีเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสองเท่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
หรือว่าอ้วนน้ำหนักมากเนี่ยโอกาสเกิดเยอะมากต้องลดน้ำหนักแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า
ค่ะ
อย่าขาดการออกกำลังกาย อันนี้คือทางป้องกันเลยนะกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะเนี่ยเนี่ยสิ่งที่ผมเอาหยิบมาวางเนี่ย
ออกกำลังกาย นี่แหละ
คือสิ่งที่จะป้องกันอัลไซเมอร์ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
อย่างอย่างเงี้ยผักใบเขียวเนี่ย
ตระกูลใบเขียว
พวกนี้จะลดการอักเสบลดอาการอักเสบของเซลล์ทั้งร่างกายเนี่ยข้าวกล้อง
ค่ะ
ถั่วปลาทะเล นะ กล้วยมะละกออะไรพวกนี้ พวกเหล่านี้เนี่ยมันจะลดการอักเสบแปลว่าลด
อืม
ปฏิกิริยาที่จะทำให้มีการเซลล์ในสมองมันตาย
คือลดปัจจัยเสี่ยงนั่นเองอืม
ลดปัจจัยเสี่ยงหมดเลยอาหารพวกนี้นะ
ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องน้ำหนัก
ค่ะ
ชั่งน้ำหนักบ่อยๆดูตัวเองให้น้ำหนักอย่าเกิน มาตรฐาน
ดูมวลร่างกายของตัวเองอืม
มวลร่างกายเรา อันที่สามคือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
ค่ะ
อย่างน้อยต้องให้ได้ครึ่งชั่วโมงห้าครั้งในสัปดาห์หนึ่ง
อืม
สะสมแต้มบางวันอาจจะได้หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เช้าเย็นเพื่อไปชดเชยบางวันที่เราทำไม่ได้
อืม
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งต้องได้หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีให้ได้นะ
ค่ะ ทำตารางไว้เลยในการออกกำลังกายเนาะ
ใช่ แล้วก็ข้อต่อไปคือคนที่สูบบุหรี่ต้องละลดเลิก สูบบุหรี่ดื่มเหล้านี่ตัวสำคัญมากๆเลยนะ
อืม
ตัวที่ทำให้คนเป็นโรคอัลไซเมอร์มากคือดื่มเหล้า ดื่มเหล้าจนสมองสับสนเซลล์สมองมันตายเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลไปเลี้ยงสมองมีแต่แอลกอฮอล์ไปเลี้ยงพลังงานป้องกันไม่ให้มีหัวเราไปกระแทกอะไร
อืม
พออายุเยอะขึ้นไม่ต้องไปเล่นบอลละมงทีนึงมึนไปสามวันสิบวันเลย
ค่ะ
แต่ก็ก็ไม่ต้องใช้สมองใช้หัวอย่าให้กระทบกระแทกศีรษะ
อืม ค่ะ
ถ้ากระทบกระแทกแล้วอาการอัลไซเมอร์จะมาเร็วมากแล้วสุดท้ายคือ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพสมอง
อืม ค่ะ
ตรวจร่างกายประจำสุขภาพสมองก็จะดี เมื่อเราออกกำลังกายสมอง
อืม
บวกลบคูณหารเลขบางคนก็ชอบเล่นต่อตัวอักษร
ค่ะ
บางคน ชอบเล่นซูโดกุต้องใช้สมองบ่อยๆ
ค่ะ
ฝึกเนี่ยสองหนึ่งหนึ่งสองทำได้ไหม
อา สอง หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสอง สองหนึ่ง
สองหนึ่ง หนึ่งสองอ้าว <laughs> ค่ะ
หนึ่งสอง อ่า โอ แอล
โอ แอล
แอล โอ
แอล โอ
โอ แอล
โอ แอล อ้าว ไปแล้วคุณผู้ชม
แอลโอ เก่งมากทำบ่อยๆฝึกอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
แล้วสมองจะได้ได้เลือดเลี้ยงซ้ายขวาให้ดี
อืมค่ะ คนในครอบครัวก็ช่วยกันได้
ทีนี้ทีนี้สำคัญมากคือพอเจอคนเป็นแล้วจะทำยังไง
นั่นน่ะสิคะคุณหมอ
เออก็ก่อนอื่นต้องมาประเมินว่าเขานี่เป็นมากหรือน้อย
อืม
ถ้าเป็นมากคือถึงกับต้องจิตบำบัดก็ต้องพาไปพบจิตแพทย์นะ
ค่ะ
หรือว่าไปรักษาด้วยยา
อืม
เพราะพวกเหล่านี้เนี่ยมีอาการซึมเศร้าเพราะเซโรโทนินมันไม่ทำงานต้องกินยาไปทำให้
ค่ะ
อาการซึมเศร้ามันดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย เอะอะโวยวายพบพบพาไปพบจิตแพทย์
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่หนึ่ง
ค่ะ
สำคัญที่สองคือ บางคนเป็นบางแอเรียแล้วมือมัน กำไม่แบ
อืม กำอยู่เลย
เก่งตลอดเวลานี่ต้องไปทำกายภาพบำบัด
ค่ะ
สมองมันเป็นอัมพาตตรงนั้นนะเซลล์มันตายกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่ก็ต้องไปทำกายภาพบำบัด
ค่ะ อืม
อันที่สามคือ คนที่ดูแล ให้คนดูแลนี่เรียนรู้ว่านี่แปลว่าเขาไม่สบายแล้วต้องทำยังไง
อืม
พฤติกรรมเป็นอย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้
ค่ะ
พฤติกรรมอย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้
อืม
อย่างแกเข้าใจผิดว่าตรงนั้นมุมนั้นในห้องนอนเนี่ยมันเป็นห้องส้วมแกก็จะเดินไปฉี่ตรงนั้นประจำก็ต้องทำความเขาให้เขาอธิบายความให้ดีแล้วก็บอกว่านี่นะ
โอ้ อืม
ถ้าจะไปฉี่เดินตามราวนี้ไปนะ
ค่ะ
เอาทำราวไม้ไปเราไปถึงห้องน้ำนะค่อยเข้าไปตรงนั้นเป็นที่ฉี่
อืม เหมือนสอนเขาใหม่เลย
ก็สอนใหม่เลยเหมือนเด็กเล็กเอาเด็กที่จำความได้ก็ต้องสอนใหม่นะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องให้เขา เข้ากิจกรรมครอบครัว ไม่ใช่เป็นเงี้ยเอ้ยไปนั่งกินข้าวเองไม่ได้
อืม
เอามานั่งกินข้าวด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกันแล้วก็บอกคนอื่นรู้ว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
เราจะได้ฝึกเขาใหม่เหมือนกับเขาเป็นเด็กเล็กที่ ไม่รู้เรื่อง
อืม
ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวมันจะกลับคืนมาบ้างไม่มากก็น้อย
ค่ะ คุณหมอคะ คนที่เขาเป็นอัลไซเมอร์ นอกจากเรื่องอาหารที่คุณหมอนำมาตรงนี้แล้ว มีอะไรที่อยากจะเสริมหรือเติมไหมคะ?
คือมีสารฟลาโวนอยด์หลายตัวที่เข้าไปทำให้การอักเสบของเซลล์นี้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งในตัวเหล่านี้ก็คือน้ำมัน สารสกัดจากหอยเชลล์อันนั้น
อืม
เราไม่ค่อยกินกัน
ค่ะ
แต่ที่ดีมากๆเลยก็คือน้ำมันงา สมมติเราเราจะทำปลาเราก็ใส่ น้ำมันงาหรืองาโรยลงไปด้วยแล้วก็จะกินข้าวก็งามาบด
อืม ค่ะ
โรยเก็บข้าวกินก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ง่ายมากกว่านี้ครับก็คือ ถ้าเราจะกินสลัด
อาค่ะ
ผักเนี่ย เรามีน้ำสลัดชนิด ที่มี ซาซิมิน
อืม
สลัดงาคั่ว
งาคั่วญี่ปุ่นอย่างดีเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใส่ชูรสนะฮะนี่นี่มีงาอยู่เยอะแยะเลยผมก็จะโรย
อืมราด
โรยไปในผักที่ต้มเนี่ยผักพวกนี้ต้มเนี่ยเราได้อนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระแล้วยังได้น้ำมันงาที่อยู่ในสลัดน้ำสลัดเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่โรยลงไป หรือมันเป็นประเภทแบบในน้ำสลัดบางอย่างเขาก็มี
ส่วนผสมนะ
พวกน้ำส้มสายชูก็จะช่วยลดการอักเสบด้วย
อืม ค่ะ
รวมทั้ง apple cider ด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามากินกับข้าวกล้อง
อืม
กินกับปลากินกล้วยด้วย
อืม
รับรองมันป้องกันอัลไซเมอร์ได้แล้วบางคนเป็นก็จะอาการจะดีขึ้นด้วย
ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสังเกตผู้สูงอายุในบ้านนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ว่ามีอาการอย่างที่คุณหมอบอกมาไหม แล้วเคล็ดลับวันนี้เชื่อได้ว่าจะช่วยในเรื่องของการชะลอหรือว่าสามารถเติมเต็มในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ
บี เอส ซี Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย บี เอส ซี Corn Soy บี เอส ซี Sesame Soy บี เอส ซี Coconut Soy บี เอส ซี โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน สี่รสสี่อร่อย ลองเลย ถามหา บี เอส ซี Soy ได้ทุกที่
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง เจ็ดพัน มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน หกพัน มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะคุยประเด็นการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกันค่ะ เราอยู่กับแพทย์หญิงเวทกาแสงทิพย์บวร แพทย์ชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานบริการสุขภาพ ศูนย์บริการสาธารณสุขสี่ดินแดง วันนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ คุณหมอคะ มะเร็งปากมดลูกนี่ก็เกิดจากอะไรคะ ใครเป็นได้บ้างคะคุณหมอ
อืมแน่นอนว่าเกิดได้ในผู้หญิงนะคะผู้ชายเกิดไม่ได้
อืม ค่ะ คุณหมอ
<laughs> นะคะ ก็เกิดได้กับผู้หญิงทุกคนนะคะ ก็สาเหตุที่เกิดนะคะ มีได้ทั้งพันธุกรรมนะคะ
ค่ะ
หรือว่าที่เจอได้บ่อยๆ ที่เขาจากการวิจัยนะคะ
อืม
พบว่าสัมพันธ์กับมะเร็งปากมดลูกก็คือเชื้อการติดเชื้อ เอช พี วี เชื้อ เอช พี วี เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็มันจะมีหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ แต่ว่าจะมีสายพันธุ์ที่สัมพันธ์กับมะเร็งปากมดลูกก็คือสายพันธุ์ที่ สิบหก กับ สิบแปด นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่พบว่าติดจากการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเชื้อนี้ทำให้เซลล์ปากมดลูกของเรานะคะ
อืม ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงและอาจจะเกิดก่อให้เกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ค่ะ
ก็แสดงว่าในช่วงวัยที่เราเริ่มมีครอบครัว แล้วก็เริ่มมีเพศสัมพันธ์เนี่ย โอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูก อันนี้เป็นได้
ใช
แต่ แต่ใครที่บางคนอยู่เป็นโสดอะค่ะ
่ค่ะ
คุณหมอไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลย โอกาสมีไหมคะ?
โอกาสก็มีค่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็ทราบแล้วว่ามะเร็งนะคะก็เกิดขึ้นมาได้เองนะคะ
อืม
อาจจะเกิดจากการที่เราได้รับสารพิษนะคะหรือว่าเซลล์เรามีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ คำว่ามีเพศสัมพันธ์ ทำไมมันถึงทำให้เกิดเชื้อตัวนี้คะ คือ คือเราเองเป็นเพราะเราหรือว่าเป็นเพราะคู่นอนของเราหรือว่าอะไรยังไงปัจจัยหลักๆที่มันทำให้เกิดเชื้อตัวนี้ค่ะ
อืม เป็นจากได้ได้ทั้งได้ทั้งจากเราและจากคู่นอนของเราซึ่งการป้องกันได้อย่างหนึ่งก็คือการสวมถุงยางอนามัยนะคะ
ก็คือ
ป้องกันการเกิดโรคทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือมันเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดไอ้ตัวนี้เพราะว่าตรงบริเวณปากมดลูกของเรามันถือว่าละเอียดอ่อนนะคะคุณหมอ แล้วเรื่องของการตรวจคัดกรอง คือพอเราแต่งงานไปหรือว่ามีครอบครัวหรือว่ามีเพศสัมพันธ์เนี่ย การตรวจคัดกรองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ก็เซลล์ปากมดลูกนะคะ จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีการติดเชื้อ เอช พี วี นะคะ และกลายเป็นมะเร็งได้ โดยมีระยะเวลานะคะ
อื
อาจจะเป็น สิบปี
ม
ยี่สิบ ปีนะคะซึ่งเราใช้ระยะเวลาตรงนี้แหละในการมาตรวจคัดกรองก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราพบว่าเซลล์เรามีการผิดปกติแล้วนะคะ หรือว่ามีการติดเชื้อ เอช พี วี แล้วนะคะ เราก็จะได้รีบรักษา
อืม
นะคะ และถ้าเกิดรักษาในระยะที่เริ่มมีการมีเซลล์เปลี่ยนแปลงเป็นจุดเล็กๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะทำการแค่ตัดชิ้นเนื้อบริเวณตรงนั้นออกนะคะ หรือว่าตัดบริเวณปะบริเวณปากมดลูกออก
อืม ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดปล่อยเอาไว้แน่นอนว่าเนาะคำว่ามะเร็งนะคะก็อันตรายมีการลุกลามไปยังอวัยวะข้างเคียงอื่นๆนะคะ
อืม
หรืออวัยวะที่ไกลๆนะคะ และถ้าเกิดไปสู่แบบอ่าระบบต่อมน้ำเหลืองแล้วก็แน่นอนว่ามันไม่มีทางรักษา
อืม ค่ะ
นะคะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตของคนไทยที่เป็นมะเร็งปากมดลูกก็เลยสูงขึ้น เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
พอคำว่าไม่รู้ตัวอะไรคือสัญญาณที่จะบอกให้เราทราบคะคุณหมอว่าอันเนี้ยคือเริ่มแล้วนะ คุณเริ่มติดเชื้อเริ่มมีอาการแล้วก็เสี่ยงที่เป็นมะเร็งแล้วอะค่ะคุณหมอ
อาการของอาการของการติดเชื้อ เอช พี วี ส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการ
ไม่มีอาการเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
มันยิ่ง มันยิ่งจะทำให้เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเป็น
ใช่
หรือว่าเราติดเชื้อมาแล้ว
แต่ว่ามะเร็งปากมดลูกก็ยังมีข้อดี
อืม
นะคะ มากกว่ามะเร็งอวัยวะอื่นๆ ก็คือเราสามารถตรวจคัดกรองได้
ค่ะ
นะคะ แต่ก็ผู้หญิงเรานะคะ มีความเขินอายค่อนข้างมาก
ค่ะคุณหมอ
นะคะเพราะว่าการตรวจคัดกรองเนี่ย ตอนนี้เราจะใช้เป็นวิธีการตรวจแบบ โคเทส ก็คือการตรวจ เอช พี วี ดี เอ็น เอ หาเชื้อ เอช พี วี ดี เอ็น เอ
อืม
ตัวที่ สิบหก สิบแปด และกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับการตรวจเซลล์ที่ผิดปกติด้วยนะคะ
อืม
ซึ่ง เราจะสามารถตรวจได้ตั้งแต่เซลล์ที่เริ่มผิดปกติ
ค่ะ
ยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นเป็นมะเร็งนะคะ ซึ่งมันทำให้เราสามารถเจอได้ตั้งแต่โรคเริ่มเริ่มเป็นเนิ่นๆนะคะโดยที่ยังไม่ได้เรียกว่ามะเร็งด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ คุณหมอคะ ในตัวเลขช่วงอายุที่เราจะเดินเข้าไปพบคุณหมอหรือไปตรวจคัดกรองเนี่ย ควรเป็นอายุหรือว่าไทม์ไลน์ในช่วงไหนคะ
ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะ
อืม
อายุนะคะก็แล้วแต่ประเทศนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะคะ
ค่ะ
ตรวจไปจนถึงอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ
อ๋อ
โดยที่วิธีการปัจจุบันที่เราตรวจเป็นวิธีโคเทสแบบนี้นะคะ จะตรวจกันทุก ห้า ปี
ค่ะ
ค่ะ ยกเว้นถ้าเกิดเรามีอาการอื่น เช่นเรามีปวดท้องน้อยระหว่างนั้น เรามีก้อนระหว่างนั้น เราไปตรวจภายในอื่นๆได้
อืม ค่ะ ก็คือถ้าไปคัดกรองไปตรวจแล้วอย่างอื่นมาร่วมด้วยมาเจอเนี่ย ก็จะได้รักษาไปด้วยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
คุณหมอฝากถึงเรื่องของการดูแลผู้หญิงในช่วงที่เริ่มมีครอบครัวหรือว่าเริ่มเป็นสาวและเริ่มมีประจำเดือน ก็คือปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็คือจะส่งผลได้ อยากให้คุณหมอฝากเรื่องของการดูแลตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ การดูแลตัวเองนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงเรานะคะ ก็ทั้งเกี่ยวกับความสะอาดนะคะ การหมั่นสังเกตตัวเอง สังเกตตัวเองนะคะ ทั้งลักษณะประจำเดือนก็มีผลตกขาวผิดปกติ มีปวดท้องน้อยผิดปกตินะคะ หรือว่ามีตกขาวเป็นเลือดเป็นหนอง
อืม
มีเลือดออกขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็ควรไปตรวจภายในนะคะ ถ้าเราไม่ตรวจมันก็ยังไม่มีวิธีการอื่นในการรักษา
อืม
นะคะ ในการตรวจหาตั้งแต่ระยะต้นๆค่ะการตรวจก็ยังเป็นวิธีเดิมๆอยู่
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะมีเทคนิคไหมคะ ถ้าสมมุติว่าอย่างมี่เอง ถ้าอยากไปพบคุณหมอเป็นครั้งแรก สมมุติว่าอยากให้คุณหมอช่วยตรวจภายในให้หน่อย วิธีการที่จะโทรไปคอนแทคกับคุณหมอหรือว่าปรึกษาสถานบริการสถานบริบาลต่างๆเนี่ย
อืม
ควรปรึกษายังไง หรือว่าควรจะเปิดใจยังไงคะคุณหมอ
อืม อย่างแรกเลยต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะคะ ก็คือผู้หญิงทุกคนควรต้องได้รับการตรวจนะคะ เราสามารถเดินเข้าไปในระดับปฐมภูมิก่อนได้นะคะ เช่นศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ
อืม ค่ะ
ทั้ง หกสิบเก้า แห่งก็คือรับตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ โดยลงผ่านแอปเป๋าตังได้นะคะ
ว้าว
ถ้าเขินอายไม่อยากเข้าไปนัด ไม่อยากโทรไปนัดนะคะ ลองเข้าแอปเป๋าตังของของสปสช.นะคะ
ระบบ
มันจะมันจะลิงก์กัน
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถนัดหมายก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปตรวจได้
อืม คือตอนนี้
เข้าถึงง่าย
ระบบสาธารณสุขของไทยเรามีการพัฒนา มีการเปิดกว้างมากขึ้น
ใช
สำหรั่บในกลุ่มโรคที่เป็นตัวเลขสถิติที่ในแต่ละปีเนี่ยผู้หญิงไทยของเราเสียชีวิตจากทั้งมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกนี่สูงมากเลย
ค่ะ สูงมากค่ะ เป็นอันดับต้นๆเลย
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกรวมถึงเจ้าตัวสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคในเชื้อโรคตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด กินแบบ original อร่อยชิวๆอยากแซ่บจิ้มไปเลย อยากฟิน ราดช่ำๆวันมันๆราดหรือผัดก็จัดไป อยากชุ่มๆ จุ่มไปเลย หรืออยากหรูก็เอาไปย่าง หอม อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด